เจ๊ไหลเป็นไรอะ
ไม่รู้เป็นไรอะไหล่ติดไม่ค่อยฟิตเลยพักเนี้ย
ทำไมไม่มาที่ HealthTime อะ ขอโทษ
ต่อเลยเดี๋ยวมันตัดได้
พอนวดแล้วไหล่ฟิตสตาร์ทติดง่าย ขออีกรอบ
สวัสดีค่ะ HealthTime ยินดีให้บริการค่ะ
สวัสดีค่ะ HealTime ยินดีให้บริการค่ะ
อ่ะมาถึงและ HealthTime ตอนนี้นี่ปวดไหล่มากแล้ววันก่อนก็ไปเตะบอลมาเจ็บหน้าโค้งหน้าแข้งหัวเข่าไปหมดเลยวันนี้อยู่กับเจ้าของเขาแล้วซึ่งเป็นเพื่อนเจ๊ดำเองแล้วก็เป็นแฟนกับเพื่อนเจ๊ดำอีกทีหนึ่งโอ้มันหลายอย่างอะนะอยู่กับเขาแล้วพี่กวางสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีพี่กวางทักทายแฟนๆเจ๊ดำซะหน่อยก็แล้วกัน
สวัสดีค่ะแฟนๆเจ๊ดำนะคะ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
เฉียบเลยตอนนี้เราอยู่ที่ HealthTime พี่กวาง
<laughs> ค่ะ
มันยังไงถึงแบบอยากจะตั้งขึ้นมาหรืออะไรอย่างงี้
มาทำที่นี่ได้
ใช่
เกิดจากอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หรือว่าเราเป็นคนปวดไหล่บ่อยหรือยังไง
ใช่ใช่ค่ะ ถ้าถามว่าเกิดจากอะไร คือเกิดจาก passion ล้วนๆค่ะ เอาจริงๆ อย่างพวกเราเนอะเจ๊ดำอายุเท่าไหร่คะปีนี้
26ค่ะ26ค่ะ
<laughs> ส่วนพี่กวางนะคะ ก็ 30 ปลายแล้วนะคะปีนี้นะคะ
เห็นไหม ไม่ต้องพูด
ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคืออาการออฟฟิศซินโดรมหรือการปวดเมื่อยร่างกายต่างๆเนี่ยมันมาใช่ไหมคะปัจจุบันที่บ้านทั้งพ่อทั้งแม่ก็หากายภาพอยู่
อ่า อืม อืม
คุณแม่นี่ก็คือข้อไหล่ติดข้อเข่าติด
อ๋อ
และตัวพี่กวางเองก็คือก็หากายภาพเลยเกิดเป็นความชอบ
โอ้ อ๋อไปเสพติดกายภาพซะแล้ว
เกิดเป็นความ ใช่ถ้าตอนสมัยเราสาวๆเด็กๆเราก็เข้าร้านนวดไทยถูกไหมคะ
ถูกต้อง
พอได้ลองกายภาพบำบัดแล้วเนี่ยค่ะเราก็จะรู้ว่าเอ้ยเราก็จะมีความมั่นใจเพราะว่าคนที่ทำการรักษาเราเนี่ยก็จะเป็นนักกายภาพบำบัด
อ่า อ๋อมันจะอีก step หนึ่งกับหมอนวดถูกไหม
ถูกต้องถูกต้องที่มีความรู้นะคะแล้วก็เรียนมาโดยตรงค่ะกับ
เออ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  อืมอืมอืม
สรีระเรียนสรีระศาสตร์กายวิภาคมาอย่างละเอียดลึกซึ้งเราก็พอไปรักษาเราก็จะมีความมั่นใจว่า
อืมอืม อ่า
เราไม่บาดเจ็บไม่ฟกช้ำไม่เป็นไข้อะไรในวันต่อมาแน่นอนปลอดภัยแน่นอนค่ะ
อ่า ปลอดภัยแน่นอน เออเออ
ก็รักษาบ่อยก็เลยเกิดเป็นความว่าเฮ้ยแบบมันน่าทำเนาะกายภาพเนี่ย
เฮ้ย อันนี้มันดีเหมือนอะไรรู้ไหมเหมือนเวลาเราไปกินก๋วยเตี๋ยวสักร้านอ่ะเฮ้ยร้านนี้อร่อยกูซื้อสูตรเลยมาเปิดเองอะไรอย่างงี้อันนี้คือแบบทำกายภาพร้านนี้แล้วกายภาพอร่อยว่ะมาเปิดกายภาพเองว่ะอ๋อเป็นก็เลยเป็น
ค่ะ ค่ะ ใช่ก็เลยเป็น
Health Time
HealthTime เป็นที่มา
กี่ปีแล้วพี่กวาง
อ๋อ5 เดือนค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าใหม่ๆเลยนะ
5 เดือนค่ะใช่ถึงคลินิกจะใหม่แต่ว่านักกายภาพไม่ใหม่นะคะ
ประสบการณ์สูง
ถูกต้องค่ะค่ะ
เฉียบเลยแล้วมีบริการอะไรบ้างพี่กวาง
ค่ะก็บริการทางด้านทุกอย่างทางด้านกายภาพนะคะโดยแบบถ้าเรานึกถึงทั่วๆไปเนี่ยคนทั่วๆไปอาจจะคิดว่าปวดเมื่อย
อืม อืม
ที่เข้าร้านนวดอันเนี้ยจริงๆแค่เนี้ยสามารถเข้ามากายภาพได้แล้วออฟฟิศซินโดรมนะคะอาการทางด้านออฟฟิศซินโดรมทั่วๆไปที่พนักงานทุกคนนั่งทำงานนะคะ
อ่า อ๋อ ออฟฟิศซินโดรมนี่ นี่แหละ
ยิ่ง work from home นะคะ
ไอ้ที่อยู่หลังกล้องทั้งหลายนี่แหละวันนี้มึงต้องได้รักษาวันนี้แหละ
ใช่ใช่ ค่ะก็ออฟฟิศซินโดรมนะคะรวมถึงการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬากล้ามเนื้อต่างๆแบบ
เออ อื ม อืม
อักเสบเรื้อรังต่างๆนะคะหรือว่าอัมพฤกษ์อัมพาตก็คือเข้ามาที่
อ๋อ อ๋อ
HealthTime ได้ทั้งหมดนะคะรวมถึงเราก็มีคอร์สที่เป็น signature course ด้วยเราตั้งชื่อว่าสปาเอ็กกายภาพ
เออเออ โอ้
โดยถามว่าสปาเอ็กกายภาพคืออะไรคือเราเนี่ยก็ด้วยความที่เป็นพนัก งานออฟฟิศมาก่อนนะคะเราก็จะได้เรียนรู้จากเพื่อนร่วมงานบ่อยๆว่าเฮ้ยคลินิกกายภาพหรอมันต้องเจ็บปวดหนักเท่านั้นเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาต
จ้ะ เอาคือต้องไปแบบไปสุดทางแล้วถึงจะมาทำ
หรือไม่ก็คนแก่นั่นแหละ
เออเออ
ใช่ซึ่งจริงๆเราอยากที่จะเปลี่ยนตรงนี้ว่าเฮ้ยคนที่มีความคิดเหล่านี้เนี่ยให้เขาเปิดรับทางด้านกายภาพมากขึ้นให้เขารู้จักกายภาพเราเลยตั้งคอร์สที่ชื่อว่าสปา
อืม อ๋อ
X กายภาพโดยเอาสปาเนี่ยเข้ามาใส่ในคอร์สกายภาพ
เออเออเออ อ๋อคือรวมเลย
นะคะ รวมเลยใช่ก็คือ X กันใช่แบบ
อ๋อ mix กันเลย อ๋อ อ๋ออ๋อ
มา collab กันนะคะ
คืออยากจะเปลี่ยน perception หรือว่ามุมมองว่า
เปลี่ยนถูกต้อง
ไม่ต้องแบบเจ็บออดแอดหนักหน่วงแล้วค่อยมาไม่ต้อง
ไม่ต้อง
คือนิดๆหน่อยๆมาผ่อนคลายได้เลย
นิดๆหน่อยๆมาได้เลยใช่แล้วก็ในคอร์สสปา
อ๋อ เออดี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 
X กายภาพเนี่ยนอกจากเรามีใส่เครื่องมือทางการกายภาพนะคะก็คืออัลตราซาวด์เข้าไปนะคะแล้วก็เราก็จะมีนวดผ่อนคลายนะคะนวดน้ำมันสปาโดยสปาที่เราน้ำมันสปาที่เราใช้เนี่ยก็เป็นเกรดพรีเมียมเป็น counter brand
อืม โอ้ โอ้โอ้
นะคะแล้วก็จะมีนวดยืดคลาย stretching ทางด้านกายภาพทำโดยนักกายภาพทางคอร์ส full course นะคะแล้วก็ตบท้ายด้วยนอนแผ่นร้อนเพื่อยืดผ่อนคลายกล้ามเนื้อค่ะ
อ๋อ อืม ครบวงจรครบวงจร
ใช่ใช่ค่ะ
ทีนี้เนี่ยหลายคนก็พอฟังอย่างเงี้ยอุ๊ยราคาเป็นยังไงพี่กวางแพงหรือเปล่า
อ๋อราคาเข้าถึงแน่นอนค่ะไม่แพงค่ะราคาเริ่มต้นนะคะตอนนี้นะคะคอร์สรักษาครั้งแรกรักษาทุกอาการของกายภาพบำบัดนะคะ999บาทนะคะและเราแถมฟรี
เออ เฮ้ย
shock wave ให้1,000ช็อตด้วยซึ่งปกติเนี่ยราคาเนี่ยโดยทั่วๆไปในท้องตลาดก็จะประมาณ 2,000 บาทนะคะ
เท่ากับว่า 1,000 บาท999เนี่ยทอน1บาทเนี่ย
ใช่ถูกต้อง
ได้ shockwave ด้วย
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะได้ทั้งหมดเลย
เบ็ดเสร็จมูลค่ารวม 3,000 กว่าบาท
ใช่ค่ะแล้วก็คอร์สสปา
อู้เออ
X กายภาพเนี้ยค่ะราคาโปรโมชั่นอยู่ที่ 1,400 บาทนะคะซึ่งถ้าเทียบกับสปาทั่วไปก็คือ
อืม
2,000 up อยู่แล้วแล้วอันนี้คือรักษาโดยนักกายภาพที่มีความรู้ความสามารถด้วยถูกต้องใช่ค่ะ
ใช่ มืออาชีพด้วย โอ้แปลว่าราคาจับต้องได้
เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยจับต้องได้แอบกระซิบว่ามีน้องๆนักกายภาพบอกว่าเห็นข้างหน้าเนี่ยนึกว่าราคา
เออ
2,000 up ที่อื่นนะคะอาจจะคิดว่าเฮ้ยมองข้างหน้าเนี่ยราคาแบบ300เข้าไป
เออเออ
2,000 แต่ของเราเนี่ย
มันสลับกัน
สลับกันใช่ใช่คือราคาเราราคามิตรภาพค่ะ
ของเราสลับกัน เออเพราะนั้นเนี่ยใครที่เป็นอ่ะอย่างพวกแกอีหอยหลอดทั้งหลายเนี่ยจะเป็นทำงานออฟฟิศจะเป็นไรเดอร์หรือจะเป็นนักกีฬาอะไรแล้วแต่ได้หมด
ใช่ใช่ใช่ ได้หมดค่ะ
แล้วถ้าเกิดสมมติบอกว่ามาจากช่องเจ๊ดำนี่มีส่วนลดอะไรพิเศษอะไรไหม
ช่องเจ๊ดำนะคะถ้าเข้ามานะคะบอกว่ามาจากเจ๊ดำนะคะมีส่วนลดให้ 15% จากราคาปกติเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเจ๊ดำนะคะจะให้เล่นเกมนะคะเดี๋ยวให้เจ๊ดำคิดนะคะแล้วก็เราแจก3รางวัลค่ะให้เข้ามาทำการรักษาได้ฟรีเลยนะคะ
เฉียบ เออ โอ้มี3รางวัลที่ฟรีด้วย
3 รางวัลนะคะ
โอเคโอเคโอเคเออก็ฝากไว้ด้วยนะ
กติกาตั้งโดยเจ๊ดำเลยนะคะ
ไม่ได้ง่ายๆหรอกฉันบอกให้ถ้าฉันตั้งอ่ะเออฉันจะให้แกพิมพ์คำว่าให้ฉันพิมพ์เป็นภาษาไทยให้ถูกเดี๋ยวได้3รางวัลแจกฟรี
คนเดียว
ไม่ได้ถูกอ๋อทีนี้ราคาแพ็กเกจอะไรบอกกันไปแล้วตั้งอยู่ที่ไหน HealthTime พี่กวาง
ค่ะตั้งอยู่ย่านปิ่นเกล้านะคะ300 เมตรก่อนถึงเซ็นทรัลปิ่นเกล้านะคะแล้วก็อยู่ติดกับทางเข้าที่จอดรถโลตัสปิ่นเกล้าเลยค่ะ
โอ้ โอ้สะดวกมาก
มีที่จอดรถด้านหน้าสะดวกนะคะสามารถนำรถเข้ามาจอดได้ที่ด้านหน้าเลยนะคะอยู่ติดกับจักรวาลโฟโต้ค่ะ
โอเค เฉียบก็ฝากไว้ด้วยนะกับ HealthTime วันนี้เจ๊ดำพาทีมงานมาไม่ว่าจะเป็นไอ้ไทเกอร์ไอ้แจ๊บเกมหรือว่า ดิวเซอร์แป้งวันนี้เดี๋ยวเราจะจับฉลากกันว่าใครจะได้ทำเครื่องไหนวันนี้ถือว่าครบถ้วนแล้วกับทุกอย่างของ HealthTime ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันมาจากเจ๊ดำลด 15% นะเว้ยแล้วก็เดี๋ยวมีของฟรีแจกด้วยฝากด้วยอันนี้ขอบคุณพี่กวางด้วยจ้า
ขอบคุณค่ะ
อ่ะแต่งตัวมาพร้อมแล้วรับการบริการ 안녕하세요 พี่กวางอันนี้คือห้องอะไรแล้วเครื่องนี้ที่เราจะทำมันคืออะไร
เกาหลีมากค่ะ ค่ะ ก็อันนี้นะคะเมื่อลงทะเบียนข้างหน้ามาเรียบร้อยนะคะทางนักกายภาพนะคะก็จะให้คนไข้เข้าห้องนะคะก็คือ1คนต่อ1ห้องนะคะแล้วก็
อ๋อ
จะทำการตรวจประเมินนะคะแล้วก็วางแผนการรักษานะคะก็จะแจ้งกับทางคนไข้ว่าจะรักษาวันนี้จะมีขั้นตอนการรักษาอะไรบ้างค่ะแล้วก็จะเริ่มรักษากันเลย
จ้ะ โอเค
ค่ะ
อันนี้น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อเบนค่ะ
เบนซ์นะ
ค่ะน้องเบนซ์ค่ะ
โอเคน้องเบนซ์วันนี้มาดูแลทีมงานเจ๊ดำ
ค่ะ
เพราะนั้นเครื่องนี้คือเครื่องอะไรคะเนี่ย
เครื่องนี้นะคะก็จะเป็นตัว shock wave นะคะ เหมือนกับว่าเป็นคลื่นกระแทกลงไปในกล้ามเนื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะมีแบบว่าเป็นแรงกดอัดเฉพาะที่เลยอะค่ะ
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้นะคะผลของตัว shock wave เนี่ยก็จะทำให้เกิดการกระตุ้นการสร้างแบบการขยายหลอดเลือดอะค่ะ กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ซ่อมแซมเนื้อเยื่อทำให้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อ
โอ
ได้ด้วย
้ กระตุ้นคอลลาเจนด้วยพี่กวางอันนี้
ใช่ก็
คอลลาเจนของกล้ามเนื้อนะ
อ๋อนึก
ใช่ค่ะ
คะ
ว่ากระตุ้นคอลลาเจนหน้ามาช่วยกระทุ้งหน้าหน่อยได้ไหมช่วงนี้คอลลาเจนต่ำมากเลยขอบตาดำมากเลยขอคนละที่ได้ไหมเกือบแล้วเกือบให้มากระทุ้งหน้าแล้วเมื่อกี้
เพิ่ม ไม่
หรือจะลองก็ได้
ใช่จะลองก่อนไหมคะ
เดี๋ยวก่อนโอเคอ่ะเรารู้แล้วว่าตอนนี้คือเครื่อง shock wave แต่เจ๊ดำคนเดียวไม่ได้วันนี้ทีมงานมาพวกมึงเข้ามาให้หมดเนี่ยมานี่เข้ามานี่วันนี้เครื่องนี้ใครจะเป็นคนแรกเข้ามาไอเกมถอดหูฟังเดินเข้ามา มาแล้วทุกคนเห็นไหมครบเครื่องทีมงานเจ๊ดำวันนี้เพราะว่าทุกคนเนี่ยทำงานเบาบริษัทนี้งานเบาถูกไหม เบา7 วันทำงานแค่7 วันเองถูกไหมวันหนึ่งก็ 8-9 ชั่วโมงแค่นั้นเองใช่ไหม
เราฟ้องกรมแรงงานเลยได้ปะ เรา
มึงอย่าเป็นท่านสิเดี๋ยวไอ้พวกนี้ไปคอมเมนต์แฮชแท็กกรมแรงงานมาซวยเลยทีนี้เอางี้มา5 คนตรงนี้ใครจะทำเครื่องนี้ก่อนมาปล่อยฉุบกันตะกี้กูรู้แล้วมึงนัดโอนออกกัน
เราทุกคนฮะ เราทุกคนฮะ
กูเปลี่ยนทุกคน
เราจะหาคนชนะหรือเราจะหาคนแบบ
คนชนะรอดคนแพ้ทำ
อ๋อคนสุดท้ายได้ทำ
ถูกต้องมาเอายิงชุบเอายิงชุบนี่
หายแล้ว
แล้วเรารอดแล้วเด็ด
รอดแล้ว3 คนนี้รอด
โอ้
เหลือแค่มึงกับกูแล้วกูใช้อำนาจในฐานะที่กูเป็นเจ้านายมึงทำก่อน
อ่ะเดี๋ยวดิ
ฮะ
เราจะเล่นเกมทำไมถ้าเราจะใช้อำนาจ
กติกาไม่อยู่กับร่องกับรอยทำไม
โอ้โห
มาเล่ากันรอทำไม
อ่ะมา เอายิงชุบ ชุบ
เออ
กูชนะกู5 นิ้วมัน2 นิ้วอะไรเงี้ย
ไม่โหแล้วเล่นบอลถูกเป็นปะเนี่ย
เอาที่ทำก่อนเลยนะ
ไป
ไป
ทำก่อนเลย
มานี่เชื่อมือพี่เบนเขาอยู่แล้วต้องทำยังไงต่อครับ
ตรวจประเมินร่างกายก่อนค่ะ
อ๋อปวด
เดี๋ยวเชิญ
เดี๋ยวเชิญเจ๊ดำตรงนี้ก่อนนี้เลยค่ะ
พี่ดำเจดำมาอยู่ตรงนี้ได้เลย
โอเคค่ะ
วันนี้คือมีอาการตรงไหนคะตรงไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า
มีเนี่ยจะตึงตรงเนี้ย
คอบ่านะคะ
คอบ่าใช่เพราะว่านั่งอาจจะนั่งทำงานอะไรเงี้ยค่ะ
นั่งทำงานนานเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ
เดี๋ยวคือเป็น <laughs> ตัวเตี้ยไป
โอเค คือตอนนี้ตอนมาเนี่ยนะปวดคอบ่าไหล่ตอนนี้ปวดเข่ากับหน้าแข้งแล้วด้วย
ปวดเข่า
อ๋อโอเคได้เลยค่ะมาเดี๋ยวก็มีวันนี้นะ
เดี๋ยว ได้
เจ๊อยู่ตรงนี้นะโอเคมาทำไง
ได้ ก่อนขออนุญาตนะคะเดี๋ยวปลดกระดุมเสื้อนิดนึง
เอาเลย ได้ค่ะเสื้อผ้าเขาออกแบบมาเพื่อที่ว่าจะเวลารักษาแล้วมันจะได้ไม่ต้องมาดึงมาล้างกันอะไรอย่างนี้
เพราะมันปลดได้ทุกที่
ถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวขอสอบถามอาการก่อนคือ
จ้ะ
อาการเนี่ยมันมีอาการชาร้าวไปตรงไหนไหมคะ
มีแต่อาการชาเย็นตอนเช้าๆเลย
ใช่ ไม่มีชาร้าว
อ๋อชา
ทุกเช้าเราหิวแล้ว
อ๋อชาเราก็ไม่มีนะแต่ว่ามันเนี่ยมันจะตึงมากเลยค่ะตรงเนี้ย
โอเคค่ะ
ใช่ใช่บริเวณนี้แถวๆนี้
แล้วเป็นมานานหรือยังอะคะ
ก็เป็นมาตั้งแต่อายุ25ปีนี้อายุ 26แล้ว
อ๋อ นานมา
ประมาณปีหนึ่ง
กี่รอบอ่ะ
ปีนึงเนาะ
เจ๊คอเจ๊อยู่ในมือเขานะ
อ๋อเหรออ๋อเป็นก็เป็นมาเรื่อยๆค่ะแต่ว่ามันไม่ได้มีอาการหนักหรืออาการแบบก็เรียกถึงขั้นขยับไม่ได้อะไรเงี้ย
โอเคค่ะเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้เจดำนะคะก้มศีรษะให้เบนดูหน่อยมีอาการตรงไหนไหมคะ
มีเหนียงออกตรงนี้หน่อยหนึ่ง
แต่ไม่มีอาการ
ไม่มีไม่มี
ไม่มีอาการเจ็บตรงไหนนะคะต่อไปนะคะให้เงยศีรษะขึ้นค่ะ ตรงนี้มีอาการอะไรไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ถ้าต่อไปเลยให้หมุนศีรษะนะคะไปทางด้านขวา ขออนุญาตนะคะเอาใหม่ขออนุญาตจับ
อ๋อเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
จับหน้านิดนึง
แป๊บนึงนะ
ไม่
ใจคอไม่ดีจะคิดจังหวะจับนึกว่าดูหนังจีนเยอะไง แล้วออกจากคลินิกไปไม่ได้เลยนะโอเคโอเค
ขออนุญาตนะคะ
โอเคโอเคค่ะ
อย่างนี้เนาะตรงนี้มีอาการอะไรไหมคะ
ไม่มีครับ
ไม่มีเนาะ
ความรู้สึก ไม่มี
โอเคค่ะต่อไปนะคะก็ให้เอียงศีรษะไปทางด้านซ้าย
เอียงทางซ้ายเอียง
ใช่ค่ะอันนี้มีตึงไหมคะ
ตึงค่ะ
ขอแรงเพิ่มนะคะ
อันนี้ตึงมากเลย
ตึงมากเลย
ใช่ใช่ถ้าเป็นหูคือไม่ได้ยินอะไรแล้วตอนนี้ ตึงมากเลย
ต่อไปนะคะเอียงไปอีกข้างนึงค่ะ
เอียงไปอีกข้างหนึ่งค่ะ
ใช่ขออนุญาตนะคะ อันนี้มีอาการตึงเพิ่มไหมคะ
โอ้เหมือนกันเลยค่ะ
แต่ไม่มีอาการเจ็บบริเวณไหนนะคะ
ไม่มีค่ะ
ที่คอตรงไหนก็ไม่มีเจ็บนะคะมีแต่บ่า
ไม่เจ็บค่ะ ใช่ใช่
โอเคค่ะเดี๋ยวให้เจดำนะคะมานั่ง
อ๋อนั่งนี่นะโอเค
บนเตียงได้เลยค่ะแล้วต่อไปนะคะก็จะหาจุดกดเจ็บนะคะ ใช่
โอเคโอเคจุดกดเจ็บว่ะมา
เอา ชื่อดี
ตรงนี้มีอาการอะไรไหมคะ
มันจะหน่วงๆนะคะ
หน่วงๆนะเหมือนอาการที่เป็นไหม
เจ็บเจ็บเหมือนกัน ใช่ใช่ใช่เจ็บเหมือนกันครับ
ที่เบนกดอะค่ะมีอาการชาร้าวไปตรงไหนไหมคะ
ตรงนี้ไม่ค่อยแต่ตรงตะเกียจะเป็นค่ะอันนี้ก็มีนิดนึง
ตรงนี้ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะมันตึงมากเลยอะ
ใช่ค่ะ
เอาแล้วไงเริ่มเจอจุด
จากการดูนะคะตรงนี้ก็คือ ทั้งแถบเลยอะค่ะ
โอ้โห
ใช่
พี่เบนใช้คำว่าทั้งแถบ
คำนี้ดี อันนี้ถือว่าเป็นอาการหนักเหนือการเบาหรือว่า
ระยะสุดท้ายแล้ว
เบา
ใช่
น่าใช้ได้อยู่ค่ะขออนุญาตนะเดี๋ยวดูฝั่งข้างซ้ายบ้างนะคะ
ก็อย่าลืมมาเยี่ยมอะไรล่ะ โอเคก็จะเขาละเอียดนะเพราะนั้นไม่ต้องกลัวว่าแบบมาถึงแล้วจะไม่ถูกจุดนะ
เดี๋ยวต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนการรักษานะคะซึ่งของเจ๊ดำก็คือจะได้ตัว
โอเค
shock wave นะคะ
โอเคตัว shock wave ใช้ระยะเวลานานไหมจ๊ะ
ไม่นานค่ะข้างละประมาณ5นาทีได้ค่ะ
อ๋อโอเคโอ้ใช้เวลาไม่นานโอเคโอเค
เจดำเนี่ยสะดวกนอนคว่ำหรือเปล่า
ได้ค่ะได้หมด
ได้นะคะ
ได้
อ่ะอยู่กับเครื่อง shock wave
เดี๋ยวขอสอบถามก่อนนะคะว่าเจดำมีอาการแพ้แอลกอฮอล์อะไรไหมคะ
โอ้ไม่แพ้เลย
โอ้ของดี
ขอให้บอกเลยแอลกอฮอล์ที่ชอบมากฮะอะไรไม่ใช่แอลกอฮอล์เช็ดตัวไม่ใช่แอลกอฮอล์อยู่อย่างนั้นแต่ถ้าเยอะๆก็แพ้เหมือนนะแห้งเหมือนกันบางวัน
โอเค แอลกอฮอล์เช็ดตัว ซึ่งตัวนี้นะคะก็จะใช้ เจลด้วยนะคะ
จ้ะ
เดี๋ยวก่อนอื่นเลยจะให้เจดำลองก่อนว่าเท่านี้เนี่ยมันไหวหรือเปล่า
โอเค ดีมากจ้ะต้องลองก่อนจ้ะ
นี่นะคะ
อ๋อไหวจ้ะอย่างนี้ไหวอ๋อยังไม่ได้เปิด
เดี๋ยวจะเปิดเครื่องแล้วนะคะ
โอเค
ถ้ามีอาการแสบผิวแจ้งเบนได้เลยนะคะ
จ้ะ ได้จ้ะ โอ้
อ่ะแบบนี้มันเพิ่มได้อีกไหมคะ
ได้ค่ะ
เพิ่มได้อีกนะคะ
Feeling เป็นไงเจ๊
จึกจึกอย่างเงี้ยแต่ว่ามันไม่ได้รู้สึกอะไรขนาดนั้นนะ
อ่ะ
โอ้
ถ้าแบบนี้เพิ่มได้อีกไหมคะ
มาเอาลองอย่างนี้ก่อนไหมคะ
ลองอย่างนี้ก่อน <laughs> ได้ค่ะ
อันนี้นี่คือระดับเท่าไหร่ระดับสองระดับสอง
มันก็
อันนี้ยังไม่ได้แรงมากเลยค่ะ
อ๋องั้นลองแรงอีกหน่อย
เราเพิ่มอีกไหมคะ
ได้ลองเพิ่มดู
มี ระดับแบบเยอะสุดนี่คือแบบ
ไอเกม
ไม่แบบถามเอาความรู้ไง
อ๋อมึงค่อยถามตอนที่เขาไม่เปิดเครื่องได้ไหม
คือปกติอะค่ะ ส่วนใหญ่จะใช้ไม่เกิน4อะค่ะมันจะเป็น intensity
อ๋อโอเค
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะลองดู
หนึ่งสองสามสี่
ใช่ค่ะอันนี้เดี๋ยว
อันนี้คือสอง
ใช่ค่ะเมื่อกี้ระดับ2ถ้าเทียบอันนี้ก็คือจะเปิด3 นะคะ
เอ้าพี่เกมไประดับสี่เลยเหรอ
เดี๋ยวให้ลองก่อนนะคะ
เฮ้ยมึงอย่าไปซนเครื่อง เอ้ย
อ่ะ
อันนี้หนักอันนี้หนักเลย
เป็นยังไงคะ หนักไปใช่ไหมคะ เดี๋ยวลดลงมานะคะเพราะว่าถ้าเหมือนกับว่าหนักไปอย่างเงี้ยค่ะกลับไปมันจะอักเสบอะไรอย่างนี้ได้ใช่
อ๋อไม่เอาไม่เอาอักเสบ ไม่มึงสองคนอย่าไปยุ่งกับพี่เบนซ์เขามึงถอยไปเลย
โอ้พี่เกมอย่าซนเลย
ลองประมาณนี้นะคะ
อืมได้อยู่ได้อยู่
A few moments later.
เป็นไงครับหมดไปแล้วข้างหนึ่ง
อืมดีอ่ะผ่อนคลายดี
เมื่อกี้ผมเห็นมันจะเป็นจำนวนใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมันจะมีเป็นแบบจำนวนช็อคละเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อคือ
กี่ช็อคกี่ช็อคก็ว่าไป
อย่างเมื่อกี้เจ๊โดนไปกี่ช็อต
1,000ค่ะ
อ๋อก็คือเป็นพื้นฐานเลยใช่ไหมพี่เบนซ์
ใช่ค่ะ
ถ้าหนักๆนี่มันจะโดนเยอะขึ้นไหมฮะหรือว่า
มันต้องขึ้นอยู่กับว่าคนไข้เนี่ยมีอาการปวดตึงมากแค่ไหนต้องดูจากการประเมินร่างกายใช่ค่ะ
ก็คือตอนที่เราประเมินครั้งแรก อุ้ยน่าจะโดนช็อตแรงสุดสักพันนะ
ไม่ต้องพูด shockwave ไม่ค่อยสู้นะพันช็อตแต่ถ้าเป็นเหล้าไม่ถอยเลยพันช็อต
เดี๋ยวเปิดเครื่องแล้วนะคะ
ครับผม พี่ครับผมสงสัยไอเจลฟ้าๆนี่มันช่วยอะไร
เจลฟ้าเหมือนกับว่าเป็นตัวกลางในการให้แบบว่าคลื่นมันลงไปอะค่ะ
อ๋อ
อืม
แล้วถ้าไม่มีนี่จะเป็นอะไร
ก็จะแสบผิวค่ะ
อ๋อจะแสบ
ใช่ค่ะ
ลองไหมเจ๊
ฮะมึงได้ฟังเขาพูดไหมเนี่ย เขาบอกถ้าไม่มีมันจะแสบ
ใช่แล้วก็คลื่นมันจะไม่ลงไปด้วยค่ะ
เออมึงเชื่อมืออาชีพเขา
อ๋อ
คือ
สิ
มันต้องมีตัวกลางของมันนะคะ
อ๋อ
อืมใช่มึงอย่าไปคิดแทนพี่เขาให้พี่เขาทำไปดีแล้ว
เครื่องนี้นี่ใช้แค่ส่วนนี้ใช่ไหมคะ
คือจะใช้ได้หมดทั้งทุกส่วนของร่างกายอะค่ะยกเว้นที่บริเวณติดกับกระดูกหรือว่าปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันแรง
ก็คือกลางกระหม่อมไม่ได้
มันก็ไม่ได้อะค่ะ
มีแค่คนเดียวเท่านั้นแหละที่ให้ทำกลางกระหม่อมได้
อย่างนี้ถ้ามันขึ้นกระแทกอย่างนี้กลับไปมันจะมีแบบเจ็บ แอะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะอาจจะมีระบมได้ค่ะถ้าเกิดว่ามีอาการระบมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้แนะนำให้ประคบเย็นได้เลยค่ะ
อ่า
ก็สัก5 โมงไปอะประคบได้เลย
ใช่โอเคสัก6 โมงก็จะเริ่มค่ำแล้ว
อืมใช่ไม่มีใครห้ามใครเลยนะ
ไม่นี่
บอยเอเลย
โอเคแจ๋วเลย
Are you ready? เป็นไงเจ๊รีวิวก่อนหลังเลย
มันต้องยืนก่อนไหมตอนนี้มันยังไม่รู้แต่มันรู้สึกมันเบาๆนะเออไว้เขาท่า
ใหม่
ได้
เดี๋ยวขออนุญาตดู
เปลี่ยนใหม่มัน
ว่ามันคลายลงไปบ้าง
เออให้เดนค่ะ
ตอนนี้รู้สึกเป็นยังไงบ้างคะอาการยังคงเท่าเดิมหรือว่าอาการเบาลงไหมคะ
เออไม่ ไม่อันนี้ไม่ค่อยเจ็บเหมือนเดิมฮะ
เหมือนกับว่าเวลาที่ กดตอนนี้นะคะรู้สึกมันจะคลายกว่าตอนแรก
ใช่ใช่มันจะไม่ตึงเหมือนตอนแรกนะใช่ไหมพี่เบนรู้สึกใช่ไหมเพราะมันกดมันจะกดง่ายกว่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมก็เห็นผลเร็วนะ
เฮ้ยโอเคนะโอเค
ไม่แต่ว่าคือการรักษาทางกายภาพบำบัดอะค่ะจำเป็นต้องแบบรักษาการทางแบบอย่างต่อเนื่องอะค่ะใช่
อืมใช่แต่ว่ามันก็เห็นผลเลยถูกไหมแต่ว่ามันก็ต้องต่อเนื่องให้มันแบบ ระยะยาวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เดี๋ยวจะเป็นการยืดบริเวณกล้ามเนื้อ
โอเค
ตรงนี้นะคะ
ได้ค่ะ
บริเวณบ่าเนี่ยเดี๋ยวจะยืดค้างไว้สักประมาณ15วินาทีนะคะ
อืมได้ค่ะ
กรอ
หุยเสา
มี
เปี๊ยะ
เทียนวันนี้เป็นวันตายของเจ้า
อาการตึงไหมคะ
มีค่ะ
หวยเศร้าเทียน
วันนี้เป็นวันตายของเจ้า
ตรงฟ้าผู้ป้ายเอ๊ะมันชื่อนี้ป่าวะ
เอ๊ะมันมีคนไข้ที่ไม่ควรทำ shock wave ไหมฮะแบบ
มันก็มีค่ะในกลุ่มพวกโรคมะเร็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าคนที่เป็นแบบกระดูกเปราะบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะกระดูกเสื่อมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตับแข็งนี้ทำได้
<laughs> ก็ต้องมาประเมินก่อนนะคะว่าทำได้หรือเปล่า
เอา อ้าว
ไม่ทันแล้วทำไปแล้วด้วย เดี๋ยวกูไม่ได้เป็นตับแข็ง อันนี้เรียบร้อยใช่ไหมคะ
อันนี้เรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวก็
โอ้โอเคโอเค
ต่อไปเครื่องมือต่อไป
กูอีกเหรอไม่ใช่แล้วมั้งคนอื่นที่
เปลี่ยนไงเปลี่ยนไง
พวกมึงบ้างล่ะทีเนี้ย
ไปแล้ว
อ่ะตอนนี้ฉันเรียบร้อยฉันผ่อนคลายแล้วเหลือโปรดิวเซอร์แป้งเห็นบอกว่าเป็นอะไรนะ
เป็นไมเกรนค่ะ
อ๋อเป็น my friend เฮ้ยปีนเกลียวเหรอ
ไมเกรน
อ๋อไมเกรนเป็นไมเกรนทำได้ไหมพี่เบนซ์ไมเกรน
ค่ะ ทำได้ค่ะ ซึ่งอาการที่เป็นไมเกรนนะคะอาจจะเกิดจากกล้ามเนื้อบริเวณบ่ามันเกร็งตัวซึ่งเมื่อบริเวณกล้ามเนื้อบ่ามันเกร็งตัวใช่ไหมคะ
อ๋อ
มันจะมีแบบว่าเขาเรียกว่า trigger point หรือว่าจุดกดเจ็บทำ
อ๋อ trigger point อืม
ใช่ค่ะเมื่อมี trigger point นะคะมันจะทำให้เหมือนกับว่าปวดศีรษะได้ปวดหัวเป็นไมเกรนได้ใช่
อ๋อ โอเคไม่เกี่ยวกับว่าหัวหน้าสั่งงานเยอะไม่เกี่ยว
อาจจะเกี่ยวนิดนึงอาจจะเกี่ยวนิดนึงก็ได้
ทำงานไม่ทันอาจจะเกี่ยวเหรอ
อาจจะเกี่ยว
เออ ใช่ใช่ไม่ใช่เนอะไม่ใช่เออไม่ใช่ดีมากดีมากโอเคโอเคไม่เกี่ยวมันเป็นของมันเองเออโอเคอ่ะเดี๋ยวลองดูโปรดิวเซอร์แป้งเป็นไมเกรนแล้วก็มีอาการตึงคอบ่าไหล่เหมือนกันเครื่องนี้ช่วยได้
ไม่ใช่ค่ะ เครื่องนี้ช่วยได้ค่ะ
shockwave เหมือนกัน อันนี้เป็นอะไร
เครื่องนี้เขาเรียกว่าอัลตราซาวด์ค่ะ
อ๋ออัลตราซาวด์เปลี่ยนแล้วไม่ใช่
ใช่
shockwave นี่เป็นอัลตราซาวด์
ซึ่งเครื่องนี้นะคะก็จะเป็นคลื่นความถี่สูงค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะให้ผลความร้อนลึกซึ่งเมื่อให้ผลความร้อนลึกนะคะ
อืม
มันจะทำให้หลอดเลือดมันขยายตัว ทำให้เลือดเนี่ยมาเลี้ยงบริเวณที่กล้ามเนื้อมันเกร็งตัวค่ะทำให้
อืม อ๋อโอเค เข้าใจแล้วมันก็จะไปทั่วขึ้นเลือดลมเดินดีอย่างนี้
ใช่ค่ะทำให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย
อ๋อ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยก็จะใช้เทคนิคการนวดร่วมด้วยค่ะ
โอเคตามนั้นพร้อมไหมแต่นี่ต้องนั่งหรือต้องนอนทำ
เดี๋ยวอันนี้นั่งก็ได้ค่ะ
โอเคดูสีหน้าโปรดิวเซอร์แป้งเหยียเก
แล้วก่อนอื่นเลยนะคะเดี๋ยวให้สวมหมวกคลุมผมไว้นะคะ
ใช่เพราะว่าเขาเหม็นหัว
<laughs> เพราะผมยาวนะคะ
ใช่ ป้าครับกะเพรา
ไม่ใช่อาหารตามสั่ง
อ๋อ
เหมือนของคุณแป้งนะคะฝั่งซ้ายมันจะ ตึงตัวเยอะกว่าฝั่งขวานิดนึง
โอ้หน้าออกชัดเลยนะคนนี้
การแสดงหรือเปล่า
ของเจนี่ยังไม่มีแบบอินออสอะไรไม่มีนะ
การแสดง
การแสดงหรือเปล่างานที่ให้ทำก็ไม่ได้หนักขนาดนั้นแค่8 โมงถึง3 ทุ่มมันหนักอะไรวะ
5 ทุ่ม
โอ้โห โอ้โหโอ้โหที่เรายกตัวอย่างก็แย่แล้วนะ
ไปดีกว่า
เดี๋ยวถ้าหากว่ามีอาการแสบบริเวณผิวหรือว่ามีอาการตื้อๆบริเวณข้างในกระดูกแจ้งเบนได้เลยนะคะเพราะว่าการใช้ตัวอัลตราซาวด์เนี่ยจะไม่มีอาการใดๆนะคะ
จะไม่มี
แต่ถ้ามีก็แปลว่า
แต่ถ้ามีก็แปลว่า ปี๊บปิ้ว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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มีไม่มี
อ๋อ
ไม่มี แรงสบาย
อันนี้คือเปิดเครื่องแล้วใช่ไหมคะ
อันนี้เปิดเครื่องแล้วค่ะ
มือนุ่มมือนุ่ม
ไม่รู้สึกอ่ะไม่รู้สึกว่ามี
นี่ เยี่ยมไปเลย
เราจะมี
ไปเว้ยบ่อย
แบบแรงที่กดนิดนึงนะคะ
เราจะทำไปเว้ย
ค่ะ
อ๋อไปเว้ยมึงข้างนี้กูไม่ได้ข้างนี้
จะใช้เทคนิคการนวดร่วมด้วย
อ๋อ
แต่มันจะร้องถ้าปวดปุ๊บมันจะแป๊ก
เหมือนแบบ เหมือนแค่เอาเหล็กเย็นๆมากลิ้งอ่ะจะไม่ได้รู้สึกแบบว่าปวดโอยอ่ะ จะสบายสบายอ่ะ
อันนี้คืออัลตราซาวด์เดียวกับที่ใช้ในตรวจครรภ์ป่ะ
เออตัวกู เตะหมด
อ๋อ <laughs> คือเหมือนถ้าสำหรับทางการแพทย์กับทางกายภาพอะค่ะจะใช้คลื่นความถี่ที่ต่างกันนะคะ
อ๋อ
แต่หมายความว่าก็เป็นเครื่องเดียวกันเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เคยแบบนวดๆไปแล้วเจอเด็กอยู่ในนั้น
<laughs> ไม่มีค่ะ
ข้างนี้เป็นไงบ้าง
เหมือนมีมันมีความแบบสาแก่ใจตอนที่กดลงไปตรงที่มันแบบเป็นก้อนๆเหมือนกัน
แต่มีอาการตื้อๆไหมคะ
ไม่ยังนะคะ
ตื้อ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 
โอ้ย
มีไหม
Mission Impossible
ตื้อตื้อ
มันก็จบไปแล้ว
ตอนนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
รู้สึกเหมือน ไม่เจ็บเท่าตอนที่กดตอนแรกอะค่ะ
อืม
คือมันก็เจ็บแต่ว่าไม่ได้เจ็บเท่า
ใช่ ลองฝั่งนี้บ้างนะคะ ปกติก็คือเวลาเราทำอัลตราซาวด์อะไรเสร็จอย่างเงี้ยค่ะเราจะประคบร้อนต่อ
เสร็จเสร็จแล้วใช่ไหมคะ
หรือว่า เสร็จแล้วอะอันนี้
โอเค
อ๋อจะเปิดอันนี้
เสร็จแล้ว
โอ้ใครอะ ไม่ไหว
โอเค
โอเคค่ะ
เรียบร้อยแม่ดูแบบนะคึกคักเป็นไงบ้างพี่แป้งอาการไมเกรน
ก็รู้สึกว่ามันแบบผ่อนคลายขึ้น อาจจะไม่ได้หายแบบทันทีแต่ว่ามัน
เนี่ย เพราะมันต้องระยะยาวไง
ใช่ควรที่จะซื้อคอร์สนะคะจะได้แบบระยะยาว
ใช้ได้เว้ยใช้ได้เว้ยนี่แปลว่าอย่างนี้ถ้าเกิดทำดีก็งี้เอางานไปเพิ่มได้
เป็นสวัสดิการบริษัทที่จะมาทำที่นี่นะคะจากเจ๊ดำ
คดีพลิก เฮ้ยจะบ้าอะไรไงวันนี้ขอบคุณพี่เบนซ์ด้วยขอบคุณพี่เบนซ์ด้วยวันนี้เป็นนักกายภาพมืออาชีพแล้วขอบคุณพี่กวางด้วยนะจ๊ะ HealTime นั่นเองก็ฝากไว้นะอย่าหอยหลอดทุกคนอย่าลืมใช้บริการได้ที่นี่นี่บอกเลยว่า The Break ตรงนี้นะจ๊ะอ่ะก็วันนี้เท่านี้แหละเจ๊ดำนำพาพามากายภาพบำบัดกันทั้งออฟฟิศเลยวันนี้อ่ะพี่กวางฝากช่วงท้ายนิดนึงว่า HealTime เราเป็นอะไรยังไงอยากให้มากันเยอะๆชักชวนหน่อยชักชวนหน่อย
ก็ ที่เจ๊ดำมาแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะอยากจะชักชวนให้ทุกๆคนนะคะ มารักษาพยาบาลกันที่ HealthTime Clinic นะคะ ก็สามารถตอบโจทย์ได้เคส Office Syndrome จนถึงบาดเจ็บหนักๆ ก็สามารถมาได้นะคะ ราคาเป็นมิตรแล้วก็น่ารักมากๆค่ะ
เฉียบมากเลยโอเควันนี้ทั้งหมดแล้วทีมงานทุกคน happy พี่เบนซ์พี่กวางแล้วก็ทุกคนวันนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่คราวหน้า ไปเว้ย